สวัสดีนักเลี้ยงมังกรทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ในลานประมูลมังกรนะ เขาก็เอามังกรมาประมูลกัน ก็เมื่อไม่นานมานี้ก็มีอัปเดตใน Twitter ของผู้สร้างแบบนี้นะคะว่ามีโค้ดใหม่เข้ามา โค้ดนั้นจะเป็นโค้ดอะไรอย่ามาดูกัน เนี่ย วันที่สิบห้า สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> เขาได้แจกโค้ดนะ มันจะได้ heart เหมือนเป็นหัวใจของมังกรอะไรนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเอาโค้ดนี้มาใส่ในช่องใส่โค้ดกันว่าเราจะได้อะไรเนี่ย ก่อนแรกก็กดเมนู แล้วก็กดโค้ดทวิตเตอร์ แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปเลย จึ๊บ นี่นะ โค้ดนี้นะ โค้ดนี้เลย เนี่ย โค้ดเนี้ย ดูช้าๆ ชัดๆ โค้ดนี้เลย <laughs> อ่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็ เอ๊ะ เราจะได้อันนี้มา อ่ะ บัง Dragon Revival Heart เนี่ย หน้าตามันเป็นไง เดี๋ยวให้ดู มันจะอยู่ในโหมด โหมด นี่นี่นี่ อันนี้ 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 เนี่ย มันจะเป็นหัวใจอย่างเงี้ย สวย แต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เหมือนกันนะ ก็ เนี่ย โค้ดมันให้อันนี้มา ประมาณยี่สิบห้าอันมั้ง ยี่สิบห้าหรือสิบห้า เออ ไม่รู้จำไม่ได้ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ มาแจกโค้ดอย่างเดียว ตาม ตามนี้แหละ สำหรับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย